อยากชวนทุกคนนึกถึงภาพสวนสาธารณะที่เป็นหัวใจของจังหวัด สามารถตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนทุกกลุ่ม เชื่อว่าคำตอบที่ได้ คือการเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ ร่มรื่น ปลอดภัย มีพื้นที่ออกกำลังกายที่เพียงพอและเหมาะสม และถ้าสวนสาธารณะสามารถเป็นได้มากกว่านั้น คือเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าท้องถิ่น จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ นั่งชิลฟังดนตรีในสวน หรือพื้นที่สำหรับเด็กๆ คุณคิดว่าเป็นจริงได้หรือไม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ขอนำเสนอโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น การพัฒนาพื้นที่หนองกระทิง สู่การยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการพัฒนาพื้นที่หนองกระทิง ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขของคนลำปาง จังหวัดลำปางเป็นจังหวัดเมืองรองที่ประสบกับความท้าทายหลายประการ ประการแรก ลำปางขาดพื้นที่กลางและกิจกรรมที่มีความต่อเนื่องหลากหลาย ในการช่วยส่งเสริมรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนภายในจังหวัด ประการที่ 2 เกษตรกรลำปางยังขาดพื้นที่ในการจัดจำหน่าย สนับสนุนพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ กระบวนการทางการตลาด ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ต้นน้ำอย่างพืชผักผลไม้ ด้วยกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ไปจนถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆ ประการที่ 3 ขาดพื้นที่ที่มีศักยภาพ ในการรองรับการพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุด รวมถึงขาดพื้นที่ที่มีกิจกรรมต่อเนื่อง สนองต่อความต้องการของนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศ และด้วยวิกฤตสถานการณ์โควิด-19 ในปี 2564 ที่ผ่านมา ส่งผลซ้ำเติมปัญหาทั้ง 3 ด้าน ให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ในฐานะองค์กรที่มีบทบาทโดยตรง เกี่ยวกับการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความเร่งด่วนของปัญหา จึงค้นหาพื้นที่เพื่อการพัฒนาให้กลายเป็นพื้นที่ต้นแบบสวนสาธารณะของจังหวัดที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว และคุณภาพชีวิตของประชาชนควบคู่กันไป อันเป็นที่มาของแผนแม่บท การพลิกฟื้นสวนสาธารณะหนองกระทิงอย่างเต็มรูปแบบจากสวนสาธารณะที่ถูกลืม สู่การเป็นต้นแบบนวัตกรรม สวนสาธารณะของจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะหนองกระทิง โดยใช้กลยุทธ์ 4 ประการดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาภูมิทัศน์ให้มีความปลอดภัย เช่นการปรับปรุงที่จอดรถ ปรับปรุงไฟฟ้าให้มีความสว่าง ปรับปรุงพื้นที่ออกกำลังกาย เช่นลู่วิ่ง เลนจักรยาน ให้เหมาะสม กลยุทธ์ที่ 2 การนำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เข้าสู่พื้นที่ ทั้งที่ดำเนินการเองและหน่วยงานอื่นดำเนินการ เช่น การรื้อฟื้นการจัดงานประเพณีลอยกระทงในหนองกระทิง ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ร่วมกับภาคีเครือข่าย กิจกรรมลำปาง Coffee Fest กิจกรรมลำปางออคิดเฟสติวัล 2024 และกิจกรรมจากส่วนราชการอื่นเช่น กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแฮ้ว กิจกรรมแข่งจักรยานขาไถ กิจกรรมป่าจ้างแอวกาด กลยุทธ์ที่ 3 การจัดกิจกรรมกาดนั่งก้อมแอดหนองกระทิง เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพ และเพิ่มพื้นที่จำหน่ายสินค้าเกษตร โดยเฉพาะการส่งเสริมกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ให้ประชาชนได้สามารถเข้าถึงอาหารปลอดภัย ราคาประหยัด จัดสถานที่ให้กลุ่มเกษตรกร มีสถานที่ในการจำหน่ายสินค้า และพัฒนาบริการของตน เช่นสินค้าการเกษตร สินค้าแปรรูป สินค้าโอท็อปกลยุทธ์ที่ 4 เชิญชวนภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรม นำไปสู่การพัฒนาพื้นที่หนองกระทิง สู่การยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน อย่างยั่งยืน มีกิจกรรมจิตอาสาจากหน่วยงานต่างๆ เข้ามาดำเนินการในพื้นที่ เช่น กลุ่มผู้สูงอายุเพลินเพลงเก่า กลุ่มตัดผมจิตอาสา กลุ่มนักเรียนจิตอาสาคัดแยกขยะเป็นต้น ผลการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะหนองกระทิงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายมิติดังนี้ มิติด้านคุณภาพชีวิต พื้นที่กิจกรรมกาดนั่งก้อมแอดหนองกระทิง ได้กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับคนทุกช่วงวัยอย่างแท้จริง ผ่านนวัตกรรม การบริหารจัดการในรูปแบบจิตอาสามาร์เก็ตคือการเปิดพื้นที่ให้คนลำปางทุกกลุ่มช่วงวัย และทุกหน่วยงานได้เข้าถึงเวทีปล่อยของกาดนั่งก้อม ร้องเล่น และทำกิจกรรมที่หลากหลายในรูปแบบจิตอาสา ต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน เช่น กลุ่มผู้สูงอายุเพลินเพลงเก่า ร้องเพลงเพื่อนำเงินที่ได้รับบริจาคไปจัดซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเด็กจากโรงเรียนต่างๆทำการแสดงในวันสำคัญเป็นต้นนอกจากนี้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้มีความสวยงามร่มรื่นปลอดภัย เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมร่วมกันของทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่สามารถเข้ามาเล่นเครื่องเล่น หรือวิ่งเล่น และเข้าถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ภายในสวนสาธารณะหนองกระทิงได้มิติด้านการส่งเสริมต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์และอาหารปลอดภัย สวนสาธารณะหนองกระทิง เปิดพื้นที่ทั้งรูปแบบพื้นที่ขายสินค้าสำหรับประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงสินค้าทางการเกษตร เกษตรอินทรีย์ ผักผลไม้ปลอดสารจากเกษตรกรตัวจริง และรูปแบบพื้นที่กิจกรรมระดับจังหวัดที่ช่วยสนับสนุนการขายสินค้า เช่น การจัดกิจกรรมลำปาง Coffee Fest ซึ่งได้จัดต่อเนื่องกันมา 3 ปี การจัดกิจกรรมลำปางออคิดเฟสติวัล 2024 การจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสินค้าทางวัฒนธรรมอื่นๆอีกมากมายตลอดทั้งปี ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและผู้ค้ารายย่อยได้มากกว่า 10 ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้นำเอาเรื่องของสมุนไพรและการแพทย์พื้นบ้าน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาล เข้ามาเป็นส่วนสำคัญของการจัดกิจกรรมภายในกาดนั่งก้อมทุกสัปดาห์ ตั้งแต่การให้บริการของแพทย์แผนไทย การนวดแบบพื้นบ้าน และการจัดจำหน่ายสมุนไพรพื้นบ้านของชุมชน มิติด้านการท่องเที่ยวและพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางได้พัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะหนองกระทิงให้มีกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยทุกกิจกรรมได้คำนึงถึงประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย เด็กที่เข้าถึงพื้นที่การเล่นที่มีคุณภาพ ครอบครัวมีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจร่วมกัน ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆภายในสวนสาธารณะโดยรอบให้เอื้อต่อการเข้าถึงและการเดินทางภายในสวนสาธารณะสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ โดยมีเป้าหมายสู่การเป็นสวนสาธารณะที่มี Universal Facility ได้อย่างแท้จริง ซึ่งการพัฒนาพื้นที่หนองกระทิงที่ผ่านมาสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยและใช้สถานที่หนองกระทิงในการพักผ่อนหย่อนใจจำนวนมากขึ้น ถือเป็นการเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวให้กับจังหวัดลำปาง ทำให้การท่องเที่ยวในเขตพื้นที่เมืองคึกคักมากขึ้น สามารถกระจายรายได้สู่ผู้ค้ารายย่อยได้มากขึ้นเช่นกัน ตลอดปี 2567 ที่ผ่านมา มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมากกว่า 100,000 คน เข้ามาใช้บริการที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ผู้ค้ารายย่อยมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้ามากกว่า 10 ล้านบาท เกิดพื้นที่สร้างเสริมสุขภาพและความสุขที่เป็นดั่งหัวใจดวงใหม่ของคนลำปาง วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางและคนลำปางได้ร่วมกันเปลี่ยนสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ถูกลืมให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งโอกาสและความสุขสำหรับทุกคนได้แล้ว และเราจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งสวนสาธารณะหนองกระทิง พื้นที่แห่งความสุขสำหรับทุกคน